หนองเรือ อำเภอ อำเภอ ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ พอดีก็มารู้จักกับน้องนิดนะครับ น้องนิดนี้นี่เป็นคนพิเศษ กว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปคือมีลักษณะว่าตัวเล็กมาก
อืม
น้ำหนักได้จะมาประมาณอยู่ประมาณสามถึงห้ากิโลไม่เกินนี้นะครับ ครับ น้องนิดอายุสามสามสี่ปีครับเกิดพศสองพันยี่สิบห้า
อืม
แล้วก็จะมีน้องสาว อีกคนหนึ่งตัวก็ประมาณเท่ากันเนี่ยครับ
เหรอ
น้องนิดได้เรียนหนังสืออยู่แต่บอกเขียนหนังสือไม่ได้ใช่ไหมครับเขียนหนังสือไม่ได้
คุยได้ไหมคะ
คุยได้
เหรอ
คุยได้
แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหม
แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมบอกบอกเขาหน่อยว่าชื่ออะไร บอกหน่อย บอกหน่อยบอกช่องสามหน่อยว่าชื่ออะไร ปกติน้องนิดก็จะเป็นคนชอบพูดอยู่นะครับตามที่ได้ถามจากชาวบ้านนะครับแต่ว่า
นะคะ แต่แต่อาจจะขี้อายก็ได้ไม่เป็นไร
เนื่องจากวันนี้ยังยังอายอยู่ยังไม่คุ้นกับกล้องหรือว่าไม่คุ้นกับผมนะครับเพิ่งมาเจอกันใหม่
<laughs> จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ครับ ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากรู้จักกับ น้องนิดนะครับ ก็มาที่บ้านบ้านโคกโป่ง
อืม
ตำบลหนองเรืออำเภอ ภูภูเวียง
ภูเวียง
จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาแค่นี้แหละ